มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจัดงานฉลองบัณฑิตให้กับนักศึกษาที่จบการศึกษาในปีนี้ ซึ่งกิจกรรมภายในงานเป็นการเลี้ยงฉลองความสำเร็จของนักศึกษา ในปีนี้มีชื่อธีมงานที่ว่า The Great Moment of Happiness ก่อนที่เราจะไปดูภายในงานแบบอัดเต็มกันนั้น ไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
จริงงานเลี้ยงวันนี้นั้นเนี่ยเราก็เป็นงานฉลองความสำเร็จให้กับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้รับพิธีประสาทปริญญาไปแล้วเมื่อเดือนมกราคมกลางเดือน วันนี้คงเป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่เราจะได้มาพบกัน แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นวาระแห่งความทรงจำของนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว และจะเป็นอีกวาระหนึ่งของความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยและคณาจารย์ผู้บริหารที่ได้เห็นความสำเร็จของบัณฑิตของเราที่ก้าวสู่วิชาชีพของสังคมประเทศไทยเราครับสำหรับนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่หรือกำลังใกล้จะจบนั้นเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยก็เชื่อว่าวาระเช่นนี้นั้นเนี่ยก็คงจะเป็นวาระของนักศึกษาอีกไม่นาน ความตั้งใจจริงที่นักศึกษาได้เข้ามาศึกษาไต่เต้าบันไดขึ้นมาจนกระทั่งถึงปีเกือบสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นความเชื่อมั่นว่าเราจะก้าวสู่ความสำเร็จได้ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตขอร่วมเป็นกำลังใจให้นะครับ และขออำนวยพรขอให้วันนั้นได้มาถึงเร็วๆนี้ครับ
สำหรับงานฉลองบัณฑิตนั้นเป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยเป็นห่วงเป็นใยต่อนักศึกษา แม้ว่านักศึกษานั้นจะจบการศึกษาไปแล้ว แต่ทางมหาวิทยาลัยก็ยังคอยติดตามในโอกาสต่างๆ ค่ะ ซึ่งงานนี้มีทั้งผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณาจารย์และนักศึกษาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เราไปดูพิธีเปิดงานพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศภายในงานฉลองบัณฑิตของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ถือว่าได้รับความรักความอบอุ่นของคณาจารย์ รุ่นพี่รุ่นน้อง และเพื่อนๆที่ร่วมสถาบันเดียวกันเลยทีเดียวค่ะ